สวัสดีครับสำหรับหาชุดขยันนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ เราดูเลขชุดขยันที่เราจะได้วันนี้นะฮะ ก็จับตรงนี้นะครับ สาม หก เจ็ด ศูนย์ สอง สี่อ่าแบบนี้จับไม่ได้นะ ฉะนั้นเราจะดึงจากในกลุ่มนี้นะครับสาม ห้า เก้าออกมานะครับ เริ่มที่เลขสามก่อนนะฮะ สาม ห้า เก้านะครับ เลขสามก็จะมี สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามสี่นะครับ สามห้า สามเก้านะฮะ สามแปดนะ ส่วนห้านะครับห้า ห้าเก้านะครับ ห้าเก้า ตัวเดียวส่วนเก้านะครับ เก้านะฮะมี เก้าเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า ห้าเก้าไปแล้วนะครับ เจ็ดเก้า เก้าสี่ นะครับนะก็มีประมาณนี้นะ สำหรับชุดขยันนะครับ ที่เด่นๆหน่อยวันนี้ก็จะมีเลขสามกับเลข เลขสามกับเลขเก้านะครับ สามกับเก้าเราจะคัดมาทีนึงนะฮะ เลขสามนะครับ สามก็มี สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า สามเก้า สามแปดนะครับ ส่วนเก้าก็จะมี ห้าเก้า เก้าเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า และ เก้าสี่นะครับ ทั้งหมด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสามตัวนะครับ สิบสามตัว ที่เด่นก็จะมีที่เด่นนะมี สามห้า สามเก้า สามแปดนะครับ นะครับก็มีประมาณนี้สำหรับชุดขยันของเรานะครับ ก็ ขอย้ำอีกทีนะฮะทุกสิ่งอย่างคือแนวทางนะครับตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ